คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอก็คือมีการบริหารจัดการการทำงานกลุ่มคนต่างด้าวทั้งสองกลุ่มนี้ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือให้ความเห็นชอบแนวทางในการดำเนินการบริหารจัดการกับคนต่างด้าวสามสัญชาติคือกัมพูชาลาวและเวียดและเวียดและเมียนมานะครับซึ่งเข้ามาทำงานตาม เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานซึ่งตรงนี้นะครับก็จะ มีวาระการจ้างงานครบสี่ปีแล้วนะครับโดยอนุญาตให้คนต่างด้าวตาม เอ็ม โอ ยู นี้ซึ่ง มีวาระครบระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษและก็ทำงานได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถามว่าทำไมถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นซึ่งในช่วงนี้ในช่วงนี้ก็เป็นห่วงในในช่วงที่รัฐบาลนะครับยังเป็นช่วงที่ทำงานแล้วก็รอครม.ชุดใหม่มาซึ่งในนโยบายหลังจากนี้ก็คงเป็นในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่เพราะฉะนั้นการที่คณะรัฐมนตรีในวันนี้ได้เห็นชอบก็คือได้เห็นชอบให้ทำงานได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นโดยในระหว่างการผ่อนผันเนี่ยให้อยู่และก็ทำงานโดยนายจ้างสามารถที่จะขออนุญาตให้แต่ต่างด้าวเนี่ยได้รับการผ่อนผันเข้ามาทำงานตาม เอ็ม โอ ยู ควบคู่กันไปแล้วก็จะยกเว้นให้คนต่างด้าวเนี่ยถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางที่หมดอายุได้แล้วก็อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรซึ่งสุดสามารถกลับเดิน ทางกลับประเทศต้นทางได้โดยไม่มีความผิดนะครับส่วนที่สองคือให้ความเห็นชอบขยายระยะเวลาจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางให้กับกลุ่มที่สองที่มีสี่สัญชาติคือกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามโดยอนุญาตให้คนต่างด้าว ดำเนินการขออนุญาตการทำงาน จัดและก็จัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและก็การตรวจลงตราได้ทันภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ให้ทำงานได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเช่นเดียวกันเพื่อจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางแล้วก็ประทับบัตรอนุญาตให้ใช้ให้อยู่ในราชอาณาจักรโดยมีระยะเวลาตามเงื่อนไขตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมคืออนุญาตให้อยู่และทำงานได้ถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว